ครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็พี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผม สวัสดีคุณน้าด้วยนะ เรามาดูชุดเมื่อเช้านี่แหละนะ อันนี้มายานะครับผม เป็นไม้เสียบสูงนะครับผม อันนี้จะเป็นโชกุน ก็เป็นไม้เสียบสูงเช่นกัน อันนี้จะเป็นแดงเรดดากอนนะ ตัวอย่างดอกไม่ได้เอามาให้ดูอยู่ทุ่งนามีอยู่ออกดอก เรดดากอนมังกรแดงจะดอกสวยนะ เอาเป็นช่อแบบนี้สวยๆเลยนะครับผม อันนี้ต้นแม่ผมขายไปนานแล้วนะต้นแม่ แต่ว่ากิ่งยังพอเหลืออยู่เพราะว่าเพราะว่าผมเอากิ่งมาปักเอามาเอามาเสียบไว้อยู่ เดี๋ยวต้นแม่ขายไปแล้ว อันนี้ ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะตัวนี้นะ อันนี้เป็นไม้ของพี่สาวท่านหนึ่งส่งกิ่งมาให้ผม ไม่ผมเสียบนะผมไม่รู้เหมือนกัน ก็ชุดนี้นะครับผมเป็นไม้ที่สูงหน่อยนะ กล้องก็โอเคใช้ได้แล้ว สูงนะ มันมีค่าส่งแพงแค่แหละ สี่ร้อยแปดสิบบาท นะ เผื่อจะได้ <laughs> เผื่อชอบกันนะ เผื่อจะลองไปเลี้ยงดู ก็มาเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมมากๆครับผม ขอบคุณพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วย คุณป้าคุณน้าด้วย คุณลุงด้วยครับผม ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ คุณตาด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ